อยากได้เครื่องญี่ปุ่นคุณภาพดี แต่ราคาไม่สูงมาก เครื่อง Mitsu S4S เป็นเครื่องที่ Made in Japan มันจะอยู่ในรถของแบรนด์ญี่ปุ่นหลาย ๆ แบรนด์ตอบโจทย์ในลูกค้าที่อยากได้งบถูก แต่ว่าอยากได้เครื่องญี่ปุ่น สวัสดีครับ ผมเจเดชจาก Vortex นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น K2 อาจจะเห็นคุ้นๆตา เราบอกก่อน K2 เนี่ยมันจะมีเครื่อง 2 ตัว เป็นเครื่อง Mitsu S4S เครื่อง Made in Japan เลยนะ กับอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องฉวนไช่ QC 490 ภายนอกนะครับ จะเหมือนกันคือเหมือนกันทั้งหมด มีตัวเครื่องอย่างเดียวที่ไม่เหมือน ตัวนี้ที่เราจะมาดูกันเนี่ยจะเป็นเครื่อง S4S Made in Japan ตัว 3 ตันเสา 4 เมตร แล้วก็มีตัวงาสไลด์ งาสไลด์เนี่ยเป็นออปชั่นติดเพิ่ม เครื่อง Mitsu เนี่ยสั่งได้ตั้งแต่ 3 เมตร 4 เมตร 6 เมตร 7 เมตร เหมือนกันหมดนะครับ รถดีเซล 2 ตันครึ่ง 3 ตัน 3 ตันครึ่งนะมีหมดเป็นตัว 4 สูบ เครื่อง S4S ตัวนี้เป็นเครื่องที่ Made in Japan มันจะอยู่ในรถของแบรนด์ญี่ปุ่นหลาย ๆ แบรนด์ ถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากได้เครื่องญี่ปุ่นคุณภาพดี แต่ราคาไม่สูงมาก ถ้าไปตัว H3 ที่เป็นเครื่องยูสุเนี่ย ตัวนั้นเป็นตัวท็อปราคามันสูงเกินไปเราก็ลงมาเล่นตัวนี้ คือฟังก์ชันเครื่องเนี่ยไม่ต่างกัน เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องให้ดู ก็ญี่ปุ่นเลยนะครับ S4S ถ้าใครอยู่ในวงการเครื่องจักรวงการรถโฟล์คลิฟท์จะรู้ดีอยู่แล้ว ตัวก็เป็นเครื่องยนต์4สูบแบตเตอรี่ที่ให้มาก็เป็น free maintenance เหมือนกัน ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นแล้วนะครับ ดูกำลังเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ก็อยู่เนี่ย 35.3 กิโลวัตต์นะครับ หลักๆนะครับ ฟังก์ชันที่มันให้มามีครบถ้วนเหมือนกันหมดก็คือยกขึ้นยกลงหงายงาคว่ำงา แต่ว่ามาตอบโจทย์ในลูกค้าที่อยากได้งบถูก แต่ว่าอยากได้เครื่องญี่ปุ่นอ่ะมาดูว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะไฟ LED สองข้างสว่างเหมือนกันไฟเลี้ยว สตาร์ท ง่ายนะครับ ติดเสียงไพเราะ โอเค ระบบไฮดรอลิก ก็ถือว่าเร็วนะครับ เร่ง หงายเข้า เทออก นะฮะหน้าจอก็มีสถานะบอกครบถ้วนเหมือนกันน้ำมันความร้อนไฟเตือนต่างๆ เหมือนที่ 3 เลยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แต่ไม่ใช่ solenoid ไฟฟ้าข้อแตกต่างนะครับไม่ใช่ solenoid ไฟฟ้านะแต่เป็นออโต้เหมือนกัน ระบบเบรกก็เหมือนกันทำงานเหมือนกัน ระบบคานท้ายระบบเลี้ยวเป็นกระบอกเลี้ยวไฮดรอลิกเลี้ยวดีเลี้ยว smooth ไม่ฝืนไม่หนักพวงมาลัยนะครับแต่ที่จะต่างกับ H3 ก็คือราคาถูกกว่า แล้วก็จะไม่มีตัวยางซับแรงกระแทกที่เวลาวิ่งไปเนี่ยมันอาจจะกระด้างกว่า H3 หน่อยแล้วก็เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องญี่ปุ่นเหมือนกันตัว S4S เนี่ยก็จะ CC มากกว่าหน่อยกำลังเนี่ยไม่ได้ต่างกันในตัวเครื่องเสาเอยน้ำหนักที่ยกได้อะไรเนี่ยถ้า 3 ตันก็ยกได้ 3 ตันเท่ากันไม่ใช่ว่า 3 ตันคันนึงยกได้2ตัน8คันนึงยกได้3ตัน2ไม่ใช่ 3 ตันคือ 3 ตัน 2 ตันครึ่งคือ 2 ตันครึ่งที่ load center 50 เซนฟังก์ชันพื้นฐานครบถ้วน อันนี้อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจแล้ว หรือว่าอยากจะรู้ว่าเราทำธุรกิจแบบนี้เราใช้งานประมาณเท่านี้ใช้อะไรดี อย่างเงี้ยโทรมาปรึกษาได้ ให้ข้อมูลผมมาผมก็จะให้คำแนะนำไป อันนี้เราก็มาคุยกันว่าอยากได้แบบไหนต้องการแบบไหน อันนี้ผมช่วยออกแบบให้ได้ ยังไงสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อ Vortex เรามีรถให้ test เรามีสต็อก ผมจะเด็ดยินดีรับใช้ แล้วก็มีน้องเซลล์หลายคนพร้อมให้บริการอยู่นะครับขอบคุณมากครับ